มัวแต่ยึกยักยึกยักดึงกันไปดึงกันมาครับผมสำหรับตระกูลเกลเซอร์ฮะที่บอกว่าจะขายสโมสรแต่ก็ยังไม่ได้ขายครับผมจนสุดท้ายมีกระแสข่าวล่าสุดจากเดอะซันรายงานว่านายทุนจากกาตาร์ครับผมอย่างชีคยาซิมฮะกำลังจะเข้ามาเป็นเจ้าของทีม ManchesterUnited คนใหม่ในเร็วๆนี้ครับผมหลังจากข้อเสนอของเขาเอาชนะเซอร์จิมแรดคลิฟได้สำเร็จฮะและคาดว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามครับผมก็มีการเปิดเผยจากสื่อต่างประเทศว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดการเทคโอเวอร์มีมาเร็วก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดลงครับผมแมนยูก็จะได้ตัวเป้งๆตัวดีๆมาหลายคน แต่อย่างไรก็ตามฮะด้วยกระบวนการเจรจาที่ล่าช้าทำให้ยูไนเต็ดเนี่ยเสียทั้งงบประมาณในการที่จะเสริมทัพเสียทั้งโอกาสหลายอย่างครับผมหลังจากที่ตระกูลเกลเซอร์ไม่ยอมปล่อยสักทีฮะจนมีสื่อออกมารายงานว่าแมนยูพลาดโอกาสในการเสริมทัพแบบจัดหนักในช่วงซัมเมอร์นี้โดยล่าสุดเอลปลานะผมสื่อของฝรั่งเศสฮะรายงานว่าชีคยาซิมฮะต้องการได้ตัวแฮร์รี่เคนคิมมินแจอเลซิสแม็กอลิสเตอร์อาอาเดียงโรบิโอมาเสริมทัพรวมถึงความสนใจวิกเตอร์โอซิงเฮงจากนาโปลีด้วยครับผมนอกจากนี้ฮะก็ยังมีแผนว่าอาจจะหวนกลับไปเจรจากับบาร์เซโลนาอีกครั้งหนึ่งในการที่จะคว้าตัวแฟรงกี้เดยองฮะเช่นเดียวกับการเมินตัวเลือกในแนวรุกอย่างวาลานโฮวิดและคิงลิสโอแมนเอาไว้ด้วยนะครับผมและนี่ก็เป็นรายชื่อนักเตะเรียกได้ว่าตัวเป้งๆตัวดังๆนะครับผมที่สื่อต่างประเทศเขารวบรวมออกมาครับผมว่าการที่ตระกูลเกลเซอร์ไม่ยอมปล่อยทีมสักทีเนี่ยมันทำให้ทีมเนี่ยพลาดโอกาสดีๆไปหลายอย่างมากครับผมทั้งตัวผู้เล่นที่เรียกได้ว่าถ้าตามรายชื่อที่อ่านมาเนี่ยผมว่าแมนยูฤดูกาลนี้ แข็งแน่นอนผมว่าสู้ได้แน่นอนครับผมเรียกได้ว่าจัดหนักเลยทีเดียวแต่ในเมื่อไม่เป็นตามนะครับผมอย่างไรก็ต้องภาวนาให้กระแสข่าวที่เดอะซันรายงานเนี่ยว่าชีคยาซิมเนี่ยกำลังจะเข้ามาเป็นเจ้าของใหม่สโมสรแมนยูเร็วๆนี้เป็นจริงครับผมว่ากันใหม่ในตลาดหน้าครับผมยังมีเวลาฮะขอให้เปลี่ยนเจ้าของก่อนตอนนี้ครับโอเคแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ฮะคิดว่าแมนยูเสียโอกาสไปมากแค่ไหนกับการที่ตระกูลเกลเซอร์ไม่ยอมปล่อยทีมสักทีฮะก็สามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้ใต้ด้านล่างคลิปนี้เลยครับวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง TikTok Facebook YouTube ของ Friendsport ด้วยผมขอบคุณทุกการติดตามล่วงหน้ามาณที่นี้ฮะวันนี้สวัสดีครับ